สุขสบายดี สบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมทางช่องป้าเม้า ยินดีต้อนรับเบิดสุคนเด้อ ทางฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศแล้วก็บ้านเฮา ก่อนอื่นพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าเม้าเนี่ยเนาะ คลิปนี้ เนื้อหาสาระของเพิ่นก็สิเข้าสู่ผัดข้าวแล้วพี่น้อง เครื่องกระเทียมเอาไว้เจียวเนาะ แล้วก็ใส่หมึก กาดหน้า หัวหอมใหญ่ แครอท แล้วก็มีไข่เนาะ แล้วก็เครื่องปรุงอาหาร น้ำตาล ซีอิ๊ว น้ำมันพืชก็ว่าไปพี่น้อง ขาดน้ำมันพืชบ่ได้เลยเนาะผัด ผู้นี้ก็ติด อันยืนเบิ่งได้ บ่แม่นยืนหยังเด้เนี่ย ยืนเบิ่งแล้วก็สิสากินได้เนี่ยนะ
ซิม ซิมพี่น้องเว้ย ถ่ายซิม ถ่ายซิม
สิผัดอุ่นเครื่องอันกองหนุนนี่แหละก่อนพี่น้อง อันแขกน่ะนำหลัง เอากองหนุนก่อน กองหนุนทางหน้าแห่งคัก สี่คน สี่คนห้าคน น้องซี่ น้องประดู่ น้องบอส น้องบา น้องบูม ห้าคน กองหนุนอยู่ทางหน้าพุ้น ผู้แซวๆ ค่ะ เนี่ยจะไปทางใดเลยหลานเฮา
เตะบอล
เออ เอากระยาสิเตรียมผัดแล้วเนาะบัดนี้ ป้าดำมาแล้ว ป้าดำลุงเพียงมาแล้ว เอาจอดเป็นระเบียบเด้อค่ะ รถค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง
เออ เจ้าสิกลับเมือ เอากลับเมือซะ เอาป้าดำเจ้าได้อันผักบัวใส่หลายแท้
ของข่อยนั่นแหละ
ป้า เจ้าคือเลิศแท้ ข่อยได้หอมป้อม
ข่อยลกมาตัว
โอ้ สุดยอด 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 ยามเช้าๆ ก็มีแต่เตรียมอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแขกนะรอบเพล แขกพี่น้องรอบเพล สบายดีลูก
สบายดี
น้องซี โอ้ย นั่งเล่นพี่น้อง เอาบัดนี้ป้าเม้าสิไปเฮ็ดกันเนาะ เฮ็ดข้าวผัดซะก่อน เมนูทำอิฐ สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ข้าวผัด ข้าวผัด กระทะสุดท้ายเนาะ แต่ว่าพอดีได้สองกะละมัง สองกะละมังใหญ่ๆ เติบเนาะ ต้มผักทั่วๆ ไป โอ้ย ไข่ก็อ่อนแล้วแหละ
นี่ไปแล้วยาย
เราจะเปลี่ยนอัน ก็เอาจังหนะบ้านนี้นะ
พากันเห็ดแต่เช้าลีแล้วก็ได้
เตรียมคนละอย่างเตรียมแต่ว่านนี่เลยนะ เตรียมขึ้นนี่คองค่ะ เพราะมันสิไวแน่
พี่น้อง ตักใต้พี่
น่ะแกงเป็ด แล้วก็มีอัน
ทางช่างนั่งละวะ
พ่อใหญ่พามน่ะเสริมสวย ให้ร้านสาวย่อมผมให้ป้า
ดีแหละ
ให้น้องบูมย่อมผมให้
เดือนที่บอก
เพิ่นว่า
เออ บอกว่าย่อมว่าสีขาวคือไม่โทษนั่นหรอมันจะกุ้ง
ใส่ลงไปเลยกาบหน้ากาบเนื้อพัดใส่กัน พัดใส่กันนวดใส่กัน เอากระทะสุดท้ายพักที่หลายๆหน่อย
อ้าวของเพิ่นผู้บอกว่า8-9 โมงว่าแต่ต้องเตรียมเพลว่าแต่ บ่ได้บอกให้มาแต่เช้า
เพิ่นว่า เพิ่นไปว่าอยู่วัดหรืออยู่เฮือนซุ
ว่าวัน อันนั้นอาจารย์ไปเตรียมเพล8-9 โมงหมดแล้ว แต่เช้าบ่แล้วก็ถามน้องก็ถาม เช้าก็ได้ดอกช่วยเติม8-9 โมง
โอ้ยแต่เพิ่นเองยัง เยอะๆไม่ว่า อีหยังเป็นอย่างนั้นว่ามุกลูกมานะแม่ เพิ่นว่าเพิ่นนอนเด้อข้าวบอสอันลูกมากวน กวนยังกะยาแล้วมือเวียกว่าก็ต้องลุกแต่เช้าแหละ บัดนี้พี่น้องมาเลยสาบเสิร์ชเพิ่นยังบ่เตรียมไว้ มาแม่ว่ะ มันบ่ได้ง่ายได้เพิ่นนะ อ้าวเอื้อยเพิ่นว่า
เออ บ่ได้แม่นสิเฮ็ดอย่างเดียวเนาะ
ก็ได้ว่ามื้ออื่นจังเตรียมเพิ่นว่าได้ ว้ายมื้ออื่นมึงได้สิทันว่ามันบ่แม่นว่า
บ่แม่นสิอย่างเดียวเนาะบ่แม่นสิเฮ็ดพาขาวลงวัด
มันบ่แม่นของน้อยๆกับข้าวก็เท่าได้อย่าง
บ่แม่นสิเฮ็ดพาขาวคราวเดียวลงวัด
พอนะแม่จ้า
แม่น
เดี๋ยวมา เอาไม่ขีดนะ พอมาค่ะ
ใจเช้า
เด้เด้เด้ เฮ้ยยาวโคตรบอกเออ
เอาบ่
เออ
อันนี้กระทะสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายบ่ใส่
สุดท้ายท้ายสุดจะไปคนใส่กัน
อย่าพังไม่ก่อน
นี่บอกว่าใส่มะพร้าว
บ่มีหมหุงบ่
นี่เด้นี่
บอกเขาเจ้าว่าเอาหมหุงใส่มันสิ
มันบ่หุ่งเลยน่ะ
มันเปื่อยไว้
มันแบบ ผัก
แกงใส่มะขาม
เป็ดเอาใส่หอย
อ้าว
ไม่ใส่ได้พอแล้ว
เออเขาจะว่าเอามาหุงใส่ได้อันนี้มัน
ยาย พอแล้ว
มัน
สิเปื่อย
บ่
เปื่อยไว้มีสูตรบ่นะ
ไว้
พอแล้ว
ใส่เป็ดนะ
โอ้ย เปิดลงมาเจ้า
งัวกล้วยเอียงกะยาก็จะว่ามันสิเปื่อยไว้
เอา ไปเอาน้ำอยู่พุ่นแต่ว่ามาเซ
แล้วมาเอามาให้ว่าน้ำนี่ก็ได้น้ำเส
ยัง
ย่านว่า
ยินเลยมาดอกแล้วว่า
ได้เฮ้ยจอยเจ้าขูดเบิดแล้วมาหุง
เขาปาดลง
บ่ยันว่าอยากเอาน้ำมันอันนั้นมา
เฮ้ยเฮาจะเอามาหุงมาใส่จักหน่อย
ใส่น้ำอีกบ่
เซกินวะ
มาโค้งนะคันว่าตามสูตร
อีหยัง
ของเฮาจุ่มให้มันพอ
มันเขาปาดเอาสัก
ฮะ
เป็นสี
อย่างมันได้ใส่
เออเขาปาดเบิดกาบเบิดยังได้แล้ว
ฮะ
เออ
เห็นในคลิปเขาเห็นน่ะ
ให้มันเปื่อยไว้
มาห้องซอยอยู่พุ่นเด้
เออเขาสิปาดเอา เบิดหมากละ
ปาดเอายางมันน่ะนะ
เบิดกาบเบิดยังแล้วเอาลงไปแล้วเขาก็ซื้อออก
เออ
ถ้าเราบ่อยากใส่อันนั้น
อยาก คันแบบว่าต้องการไว้นะคันห้ามบ่ไว้ก็ไว้ให้แหละ
อบนี่แหละ
บ่เป็นหยังอ่ะนะกะ
เอาเปลี่ยนแล้ว
อันน่ะเขาพาเอาให้มันเปื่อยไว้ดิ
ว่าเพื่อนว่าให้มันเปื่อยไว้นะเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าเห็น
แม่น แม่นแหละ
เห็นแล้วก็ปาดบดหมาก
ได้มาหุงมาแล้วเบิดกาบเบิดยังเลย
มันมียางมันเห็ดให้เปื่อยไว้
มียางมันน่ะเดี๋ยวเอาลงเบิดนั่น
เออปาดบด
เอาก็บ่ถึงว่าเอาเบิดหมากเอาใส่ชามสองสามเพียงเขาเพียงเพียงนะ
ไปพี่
เออ
เทั้งกาบเทั้งยางเทั้งยางมันนะบ่ได้ต้องล่าง
มันสิเปื่อยไว้บ่ ฮะ
บ่ต้องล่างยางมันเอาลงเบิด
มีทางนี้
ล้างหมักหุงให้เหี้ยมห้อยจังปาดใส่
ล่างมาหุงแล้วแล้วเขาปาดแต่ยางมันน่ะบ่ให้ล่างออกเอาลงหม้อ
มีดอกไป
เออแกงนี่ได้ ใส่ต้มมันนี่ได้
ซีนอีหยัง
ใส่ซีนใส่หยังก็แล้วแต่ให้มันเปื่อยไว้
ซีนอีหยังก็อย่าแบบอยากให้เมนูได้ให้มันเปื่อยไว้
อ๋อ
ต้องการให้มันเปื่อยไว้
เออสิจำไว้
จำไว้สิ
เอ้ยดำ เอ้ยแน่นมานั่งแล้ว มาลาบมาลาบที่
ป้า โอ้จิ๊บจิ๊บ9 โลนะจิ๊บจิ๊บ
ลาบซีนเขาเดียว
ปกติของเรานะ
มาแต่2 โมง 2 โมงครึ่ง
มาแต่2 โมงค่ะ
มาขัวมายังเผื่อมันหยอกมันเย็นแต่ว่า
แม่นแหละ
ไหวมาเห็นนั่นนี่ดิ
ให้แข้งมานั่งเลย
มาเลยนะ
เขาจน4 โมง
ให้เธอเมนูเดียวลาบ
ไป 2 มื้อ
ขาว
ได้16 โล
เอาเดี๋ยวบอกว่าก็ไปนะคุณนะซีนะ3 มื้อเขาก็บ่ได้หาโล
โล34
เบิ่งก่อนแปะทั้ง9 โมง
โล34ว่าบ้านน้อยว่าซื้อโล35
ไป
อยู่ใช้โล34
ป้ายืนสับลาบเต็มกล้องอยู่พี่น้องจ๋า สบายดีหรือยังคะ
ว่านะอีแม่ก็ซิ่งคือซิ่ง
สบายดีหรือยังคะมีแต่สนทนา
คู่
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศต้น
กับหมอโลใหญ่ๆนะ ได้แต่2 มื้อ
ไปเขาหน้าปัง เอาคำ
ของน้ำกระส่วนกันแบบนี้มันถ่าได้ปะ
เขาจะเอาคำเนี่ย
เออสิเอาคำ
เดียวก็สิเอา
พ่นเอาทองคำ
มูลพ่อมูลแม่กูนั่นแหละ
เฮ้อ
เหลือแต่
เรา
สแตนเลส
เนาะ
บ่ลดหุ่นได้คนป่วย
เหลือแต่อันนี้
ว่าเพิ่นหุ่นดีที่แท้แล้ว โรคโฮม
โรคเซนคือเฮานี่แหละ แต่บ่เฮา
นี่จะได้นี่
ยักเส้นบ่ยักเบาหวานเลย เอื้อยน่ะบ่ได้ไปจอบมีแต่ถามข่าวเอา ยังไปตามนี่น่ะ
ฮะ
ใครไปทำมันนั่งแพงมันเอากุ้งไว้ในใส่
มันบ่ได้อันนั้นนะมัน โตเฮาเป็นเส้นนี่มันอันนั้น
นั่งเส้นต้องนวดได้นั่ง
เป็นตลอด
นี่ก็มีแต่ว่า
ต้องนวดได้เส้น นวดแล้วมันผ่อนคลาย
ตัวนิ้วน่ะบ่ทันได้มีมันเป็นข้างหินปูนซื่อขลัง
คือกัน
บ่ได้อันนั้น
หินปูนข่อยก็
มันบ่ได้เป็นตัวนิ้วตัวสองสามหม่องเลยยังคันได้เป็นตัวนิ้วมันเป็นข้างหินปูน
บ่ถือว่านี่
ไผ่อยากอ่อนแล้ว
แม่น
ไผ่อยากอ่อนทางมันกระเทิดประมาณเลยบ่เติมมันกระทะสุดท้าย เพราะมันเตาใหญ่ กระทะก็บ่ work ปานใดดอกกระทะ
คันว่าเส้นน่ะก็คันเฮา
กระทะเป็นถุง
ไอนะวังเฮ็ดเวียกนี่
เดี๋ยวสิแนะนำให้สาวแพงซื้อกระทะ ใหญ่ๆที่เป็นแบนมันจังอันนั้น
หลังจากหัน
มันจังความร้อนทั่วถึง อันนี้
ไข่แล้วเฮาไอก็มันสิขึ้นแห้งนะ
ฮ้อนตั้งต่อฮ้อน
เอาบ่ได้พอเด้ บ่เกี่ยวบ่ได้แล้วหัวผมบ่ได้เกี่ยวเนาะ อันว่าสิไปอาศัยร้านมันก็สิแล้วบ่ บ่เฮ็ดเอง บ่แล้วสั่งเดือนหน้าครึ่งให้
พี่น้อง
สบายดีใหม่นะคะ เพราะว่ากล้องสตาร์ทไม่ทัน สบายดี
สบายดีพี่น้อง แกงเป็ดพี่น้อง
เสร็จไปจากเมนูแล้วเจ้า
คอยนั่น ตำแจ่วเมนูตำแจ่วเมนูแกงหวาน
พ่อใหญ่สบายดี
กับเอ้ย
พ่อใหญ่นั่งเขานั่งทั้งหน้าเลยเด้อ
กับเอ้ย
นั่งทั้งหน้าบ้านขั้นอยากย่อนแข้งย่อนขา
นี่แม่นวลสิลวกผัก
แม่นอ้าวสองคน
แกงไก่ แกงเป็ดแกงเป็ดใส่ผัก
ป้าเม้าผัดข้าวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเมนูที่สองกับอบ
นวลกับแม่ใหญ่ไล่นี่หลายเมนูเด้อ
หลายเมนูแล้วไปแล้วออมวายใส่เห็ดบดแซ่บๆใส่ไก่
ออมวาย ตำแจ่ว
ใส่ไก่แล้วก็แจ่วปลาแดก บาดนี้เหลือตั้งแต่ลวกผัก
ลวกผักกับแกง
เป็ด
แม่ลวกผักของแม่นวล
นวลนี่ชุกข่อยก็แล้วแล้วบัด
เจ้าก็แล้วเลยเนาะเมนูเนาะบาดนี้มอบหน้าที่ให้ จักสิให้ไป บ่สิเบิ่งตามสภาพบ่คันน่ะก็เจ้าเฮ็ด เพิ่นนั่งอยู่ใน น้องเช้าเพิ่นน่ะบ่ได้หน้าได้ล้างดอกเจ้าภาพนะ เผามันอีกก่อนพี่น้องจัก ฮอดบ่นั่งเป็นปลาหมกได้ เจ้าภาพนะ ตื่นมาปะตื่นมาปะตื่นซื้อตื่นซื้อ ฮาวนอนเด้อ เพิ่นจัดแจง เพิ่นก็ถ่ายคลิปเนาะ สาวแพงก็ถ่ายคลิป บางเทื่อก็ให้อาลัยก็ได้ เพราะว่าแบบว่าเฮาต้องการอยากใส่หยังนะ สูตรของอันลาบขาวนะ พิเศษเพิ่มเข้าไปก็คือ เพราะว่าเพี้ยเฮาก็อูไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พิเศษนะก็คือใส่ข่าหอมๆ กับใบมะกรูด ใบมะกรูด บ่แม่น ใบมะนาว ใบมะนาว คุณแม่มักใบมะนาวน้อยหอมๆ เดี๋ยวเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หั่นแล้ว อันนั้นเป็นอันลาบขาวเลย แม่ทุ้มเพิ่นมักกินแนวนั้น ป้าเม้าก็มักคือกัน แซ่บดี ข้าวผัดนะได้สองกะละมังบักใหญ่พี่น้อง อันนี้กุ้งนี่ป้าเม้าอบใส่อันรสดีกับอันซีอิ๊วขาวพี่น้อง กับซีอิ๊วนี่เนาะ แล้วก็สิไว้ใส่พาข้าวอันนี้ ใส่ฮากผักชีหน่อยหนึ่งอะ คันสุกแฮงมันสิแข็ง โอเค ส่ำนี้จบเนาะ เอาเมนูอบกุ้งกะแล้วอะไรพี่น้อง โอ้ย ลิ้นพันกัน กะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน แม่น ขออวยชัยให้พร FC ทุกท่านเด้อ มีสองท่านเนาะที่ร่วมทำบุญ คุณพี่เพชรทางกรุงเทพมหานคร แล้วก็สาวเอิงหรือว่าเพื่อนเอิงอยู่ทางจังหวัดมุกดาหาร สาวเอิงนี่ 500 บาท คุณพี่เพชรนี่ 1,000 บาท เพิ่นร่วมทำบุญนำ ก็สาธุนำเพิ่นเด้อ FC ทุกคน สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ได้บุญนำกันเบิดสุผู้สุคน ทั้งผู้เบิ่งผู้ชม ผู้ติดตามเบิดสุผู้สุคน ทั้งผู้มาซอยเวียกซอยงานเบิดสุคนพี่น้อง สบายดี